เช็คราคาเช้านี้จากสมาคมค้าทองคำกันหน่อยค่ะ วันนี้ราคาทองปรับ 2 รอบด้วยกันนะคะ คุณผู้ชมขึ้นมา 50 บาทต่อบาททองคำ ทองคำแท่ง 96.5 ขายออก 32,400 รับซื้อ 32,300 บาท ทองรูปพรรณขายออก 32,900 แล้วนะคะ รับซื้อที่ 31,714 บาท 72 สตางค์ค่ะ
สนับสนุนโดย 7-Eleven สแตมป่วนสนุก
เป็นประจำทุกวันอังคารนะคะ เราจะพูดคุยกันกับคุณศิริลักษณ์ ปโกฏิประภา ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์สอยู่ในสายแล้ว พี่เก๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรค่ะ
ประเมินแนวโน้มประเมินสถานการณ์ราคาทองคำสัปดาห์นี้ช่วงนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นราคาทองคำ spot เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบตื่นเต้นหวือหวาเหมือนสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งพี่เก๋ให้สองเหตุผล ถ้าเหตุผลปัจจัยพื้นฐานเนี่ย ปัจจัยที่กระทบกับทองคำได้ดูเหมือนไม่ได้เข้มข้นเหมือนสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คือฝั่งของอเมริกาเองเนี่ย ที่สำคัญก็จะเป็นการเปิดเผยรายงาน Beige Book นะคะ ที่มองว่าก็คงไม่ได้กระทบกับราคาทองคำนะคะ ทุกครั้งประกาศออกมาก็ไม่ได้มีผลกระทบนะคะ แต่ว่าที่สำคัญน่าจะเป็นดัชนี PMI ภาคการบริการของอเมริกามากกว่านะคะ จะประกาศวันพุธ ก็ตลาดประเมินว่ารอบเนี้ยอาจจะออกมาลดลงเหลือ 52.5 นะคะซึ่งถามว่าก็มีความสำคัญ
ค่ะ
เพราะว่าภาคการบริการเนี่ยสัดส่วน 80% ของ GDP เนี่ยนะคะ วัน ศุกร์ที่ผ่านมาประกาศภาคการผลิตออกมาดีนะคะแข็งแกร่งเกินคาดเลยทำให้ทองลง
ค่ะ
นะคะ รอบนี้ก็ยังไม่กล้าฟันธงเนาะว่าจะออกมาในแนวทางอย่างไงนะคะ คือถ้าเกิดออกมาในแนวทางที่ออกมาลดลงแล้วก็ต่ำกว่าคาดการไว้เนี่ยก็คงส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยอาจจะเริ่มชะลอตัวลง ตรงนี้จะส่งผลบวกกับทองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดออกมาตรงข้ามเลยออกมาก็คือต่ำกว่าที่ ดีกว่าเกินคาดนะคะ ตรงนี้ก็คงอาจจะส่งผลลบค่ะ
ค่ะ แล้วแบบนี้ในแง่ของคำแนะนำสำหรับนักลงทุนหรือคนที่เก็งกำไรทั้งทองสปอตทั้งโกลด์ฟิวเจอร์ทั้งราคาทองในประเทศมีคำแนะนำยังไงคะ
แนวโน้มราคาทองคำ spot นะคะ ก็คือคาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบประมาณ 1,930 นะคะ ถึงประมาณ 1,954 ดอลลาร์นะคะ ก็อาจจะซื้อขายตามกรอบตรงนี้ไปได้นะคะ คือนอกจากปัจจัยเรื่องของสหรัฐเองเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของจีนด้วยที่เราอาจจะต้องดูนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ตลาดกลายเป็นกังวลเศรษฐกิจจีนพอๆกับเศรษฐกิจของอเมริกานะคะ คือของจีนอาจจะตรงข้ามของอเมริกากังวลเรื่องเงินเฟ้อของจีนจะกังวลเรื่องเงินเฟ้อแล้วก็ส่งออกก็น่าจะหดตัว
ค่ะ
เช้าวันนี้มีการประกาศตัวเลขภาคการบริการออกมาของเดือนสิงหาคม ออกมาแย่นะคะ คือออกมาลดลงเหลือ 51.8 ก็น้อยกว่าที่ตลาดประเมินไว้เยอะทีเดียวนะคะตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมา 53.6 ส่งออกจะประกาศวันพฤหัสนะคะซึ่งตลาดประเมินว่ารอบนี้จะหดตัว 9.8% จากที่เดือนกรกฎาคมเนี่ยหดตัว 14.5% คือรอบนั้นออกมาแย่กว่าคาดการณ์ไว้เยอะแล้วก็หดตัวเป็นตัวเลข2หลักนะคะเพราะฉะนั้นเกดก็มองว่า อาจจะต้องรอดูด้วยเหมือนกันนะคะว่าวันพฤหัสตัวเลขออกมาในแนวทางยังไงสำหรับเศรษฐกิจจีนตรงนี้ก็จะมีผลกระทบกับทองคำอาจจะเป็นไม่ระยะสั้นมากก็อาจจะเป็นค่อนข้างจะระยะยาวนิดนึงนะคะแต่ก็จะเป็น
อืม
sentiment ทางลบนะคะดังนั้นก็คิดว่าขึ้นไปใกล้ๆประมาณ 1,952 ดอลลาร์ตรงนี้เป็นตัวเส้น SMA 200 วันนะคะแล้วก็เป็นจุดสูงสุดของทองคำทำไว้สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดขายทำกำไรออกมาก่อนก็ได้นะคะ
ค่ะ โอเค
ที่ถามว่าเต็มที่จริงๆนะ 1,954 ดอลลาร์เป็นไฮของวันที่
ค่ะ
2 สิงหาคม
ค่ะ
นะคะลงมาใกล้ๆ 1,930 ดอลลาร์ก็เป็นจุดที่เก็งกำไรในฝั่งซื้อค่ะ
เข้าซื้อ ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
สวัสดีค่ะช่วงนี้ก็แนะนำนะคะเก็งกำไรตามกรอบไปก่อนแนวรับ 1,930 แนวต้าน 1,954 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดทั้งรายการสดและคลิปวิดีโอต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ